สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนานะครับพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้วันเสาร์ 18 พฤษภาคม 2024 วันนี้เรานึกถึงนักบุญยอห์นที่ 1 พระสันตะปาปา และก็มรณสักขีประวัติของท่านนั้นก็น่าสนใจนะครับเราก็จะมาดูกันหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นักบุญยอห์นที่ 1 นั้นมีชีวิตอยู่ในปี 526 นะครับเป็นพระสันตะปาปาและเป็นมรณสักขีพระองค์พระสันตะปาปายอห์นที่ 1 นั้นทรงเป็นพระสันตะปาปาองค์แรก ในจำนวน 23 องค์ที่ทรงใช้ชื่อว่ายอห์นเป็นองค์ที่ให้รูปแบบที่เด่นมากองค์หนึ่งพระองค์มีเชื้อสายเป็นชาวทอสกานา ได้ทรงรับเลือกให้เป็นพระสังฆราชตัวอย่างของกรุงโรมในปี 523 พระองค์ได้ทรงอุทิศชีวิตเพื่อจะให้ได้มาซึ่งสันติภาพในพระศาสนจักรและของบ้านเมือง แต่เนื่องจากพระองค์ไม่มีกำลังสนับสนุนของทางฝ่ายบ้านเมืองอยู่เลยดังนั้นเมื่องานของพระองค์ในฐานะเป็นคนกลางระหว่างจักรพรรดิยุสตินของทางฝ่ายตะวันออกและกษัตริย์เทโอโดริโกซึ่งเป็นผู้ฝักใฝ่ในลัทธิของอาริอุสภารกิจของพระองค์จึงต้องล้มหรืออับปางลงอย่างน่าสงสารกษัตริย์เทโอโดริโกได้หันเข้าเล่นงานพระองค์หลังจากที่พระองค์ทรงต้องทนความขมขื่นและความไม่เข้าใจ หลายหลายฝ่าย พระองค์จึงต้องจบชีวิตของพระองค์อย่างน่าสงสารในคุกแห่งหนึ่งของเมืองลาเวนาเพราะอดอยากไม่มีอะไรจะรับประทาน คือพูดง่ายๆติดคุกแล้วก็อดตายนะครับ สันตะปาปาก็ ถูกเบียดเบียนก็อยู่ในยุคของการแตกแยกแล้วก็เบียดเบียนเราจะเห็นว่าในพระศาสนาจักรก็มีความแตกแยกอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะครับทั่วไป ในทุกยุคทุกสมัยเราก็ทราบดีนะครับเพียงแต่ว่าเราทำยังไงเราจะได้ไม่ให้ความแตกแยกนั้นทำลายหรือว่ารุนแรงหรือทำให้เกิดความไม่ดีขึ้นในพระศาสนาจักรเป็นหน้าที่ของเรานะครับตราบใดที่ยังอยู่ในโลกนี้แน่นอนมีข้อบกพร่องพระศาสนาจักรเราก็ยังเป็นพระศาสนาจักรที่กำลัง สู้รบกำลังต้อง ออกแรงจะต้องพบกับความล้มเหลวพบกับความสำเร็จความสุขความทุกข์อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับและวันนี้เองนะครับเราระลึกถึงท่านนักบุญสันตะปาปายอห์นที่1นะครับสันตะปาปาองค์ที่23นะครับก็ ให้เราได้ขอท่านได้ช่วยเราให้เข้มแข็งมั่นคงและมีชีวิตที่จะยืนหยัดยืนยัน ถึงความเชื่อที่แท้จริงในองค์พระคริสต์เจ้าและปฏิบัติตน อย่างดีอย่างกล้าหาญในการเป็นคริสตชนเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีของกันและกันนะครับสิ่งที่แนะนำไว้ประการแรกก็คือบอกว่าขอให้พิธีบูชาขอบพระคุณหรือว่ามิสซาและก็ศีลมหาสนิทนั้นเป็นพลังที่จะทำให้เกิดการคืนดีกันในสังคมโลกนะครับประการแรกเพราะนั้นการร่วมพิธีมิสซาของเราจึงมีความสำคัญนะครับ เพราะว่ามิสซานั้นคริสตชนคาทอลิกทั่วโลกก็ทำเหมือนกันวิธีเดียวกันศีลมหาสนิทองค์พระเยซูเจ้าเหมือนกันนะครับขอให้ทำเป็นหนึ่งเดียวกันรวมพลังและก็คิดถึงทุกๆคนเวลาที่เราร่วมพิธีมิสซาคิดถึงพระศาสนจักรนะครับประการที่สองนะครับวันนี้ก็ขอให้เราได้ คืนดีในภาคปฏิบัติเลยก็คืนดีกับคนที่เราไม่ชอบไม่ถูกกันก็คืนดีกันซะ แล้วก็ทำยังไงก็แน่นอนต้องเริ่มจากตัวเรานะการจะดีกับใครจะคืนดีกับใครอยู่ที่ตัวเราไม่ต้องรอให้เขามาคืนดีแต่ว่า เราก็ทำยังไงที่จะคืนดีกับคนที่โกรธกันอยู่กับเราหรือเราโกรธกับเขาอะไรเนี่ยจะคืนดีให้เป็นภาคปฏิบัติความเป็นหนึ่งเดียวกันในองค์พระจิตเจ้านะครับก็เราก็ทราบแล้ว อีกประการหนึ่งประการที่3ก็บอกว่าให้เราเรียนรู้ที่จะสร้างสันติภาพในระหว่างกลุ่มบุคคลที่แตกแยกกันหรือกำลังต่อสู้กันมันทุกระดับทุกระดับนะครับในหมู่ในคณะกลุ่มเล็กๆแม้เริ่มต้นตั้งแต่ในครอบครัวก็มีการทะเลาะเบาะแว้งมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นทำยังไงเราจะให้เกิดสันติสุขขึ้น ในหมู่บ้านของเราเป็นยังไงในหมู่คณะของเราเป็นยังไงแม้ในคณะนักบวชแม้คณะสงฆ์หรือว่าในพระศาสนจักรเองก็ตาม ก็มีการแตกแยกมีการคิดเห็นไม่ตรงกันยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ทะเลาะกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ขอให้เรานั้น ได้จะเรียนรู้ที่จะสร้าง สันติภาพ วิธีสร้างสันติภาพอย่างเดียวนั่นแหละก็คือรู้จักที่จะ ให้อภัยรู้จักที่จะเห็นความรักของพระเป็นเจ้าในบุคคลอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นแต่ความคิดเห็นของตนเอง และที่สุดก็บอกว่าขอให้คนที่ กำลังทำงานอยู่เพื่อสันติภาพ อย่าได้ถูกทำร้ายหรืออาฆาตจองเวรจากฝ่ายที่กำลังต่อสู้กัน นะ ขอให้คนที่กำลังจะทำให้เกิดสันติภาพเวลานี้เรามีสังคม มีสงครามทั่วโลกใช่ไหม มีสงครามร้ายแรงสงครามยิ่งทียิ่งร้ายแรง ใช้อาวุธขีปนาวุธอะไรโจมตีมีคนต้องหนีสงครามล้มตายอดอยากกันเยอะแยะไปหมดไม่ว่าทุกหัวระแหงทุกทวีปก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นขอให้ผู้ที่ดูแลเอาใจใส่พยายามจะสร้างสันติเนี่ยพยายามจะไปเจรจาพยายามที่จะช่วยเหลือดูแลได้รับความปลอดภัยด้วยและก็ได้ ทำงานอย่างได้ผลตาม ที่ได้ตั้งใจไว้ทั้งนี้โดยอาศัยพระพรและพระเมตตาของพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด